จ้าเอ๋
ตามเจลอตเตอรี่ไปท่านผู้ชม
มาค่ะ
นะครับ
แม่หมูนอนบ่
สวัสดีท่านผู้ชม
หนีก็ตัวใหญ่
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พามาใส่เนาะมื้อนี้ เออพี่น้อง
ค่ะ
คือได้มาเห็นนอนอยู่เตียงหรือจังใด
เป็นยังไงแม่หมู
เออ นะครับ เอฟ ซี ก็บ่เห็นแม่หมูหลายมือเด้อพี่น้องเด้อเอานอนก่อนแม่หมูจะฟ้าวลุกนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้
เอาออกเนี่ย
อ่ะสวัสดีเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีแม่หมูพี่น้องเบิ่งสภาพสวัสดีครับแมลี่
สวัสดีจ้า
ครับผมสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบแปดนะครับยี่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด บ่เห็นแม่หมูหลายมือท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าเองท่านได้บอกนี่ท่านผู้ชมสภาพ นะครับ หมูขึ้นเขียง หมูขึ้นเขียงบ่แม่ลี่
มาแบะมาแบะ
โอ้พี่น้องแม่หมูเพิ่นเข้าโรงพยาบาลเด้อท่านผู้ชมเด้อเพิ่นบ่สบาย อ่ะมื้อนี้ก็นี่ละได้แบน อ่ะได้แบนพี่น้องได้แบนกับนมมาฝากแม่หมูแบนลังนก
ค่ะ
เออให้เพิ่นหายไวๆท่านผู้ชมอ่ะเมลี่
ขอบคุณค่ะ
ผู้ผู้ผู้เฝ้าก็กินน้ำได้เมลี่เด้อซื้อนมซื้อมะเขือน้ำนมเออ
จ้า
อ่ะ สวัสดีแม่หมู ผู้น้องเออ
ค่ะ
นะครับ บ่เห็นสามบ่เห็นแม่หมูสามมื้อเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับจะว่ามื้อนี้มาแจ้งข่าว เอฟ ซี ท่านผู้ชม แม่หมูเพิ่นบ่สบายเข้าโรงพยาบาล ผ่าตัดพี่น้อง ผ่าตัดเออ
ผ่าตัดผ่าตะมื้อวานนี่
ผ่าตัดเมื่อวานบ่แม่หมูอืม
จ้า
โอ้
ย่านคออยู่ดอกตัวนี้
อืม เจ๊ไอ้กดปิดพัดลมจักหน่อยนะเออมันเย็นอยู่ดอกฝนตก ดึงดึง
หนาวก็ขอยาเขาเจ้าจ้ามือ
ดึง เออ ฮะ
ปิดโลด
หนาวบ่
หนาว
ปิดแอร์บ่
อืม
ปิดเลยแหล้วปิดหมดเหลือแต่พัดลม
อืมโอ้
ไข้บ่ล่ะบัดนี้
บ่ไปกิน
อืม พามื้อใดแม่หมู
ผ่ามื้อวาน
มื้อวาน พี่น้องนะครับแจ้งแจ้งข่าว เอฟ ซี แม่หมูนำเด้อพี่น้องเด้อแจ้งข่าว เอฟ ซี บ่าวเฒ่านำนะครับก็จะบ่เห็นแม่หมูเพิ่นลงคลิปก็จะอีกหลายมืออยู่ละ พักให้เศร้าให้หายก่อน
ค่ะ
เออ จังเดินทาง <laughs> เออ โอ้ใครอยู่มากมื้อนี้บ่เห็นสายระยงระย่าง
ว่าเขาออกมาแล้ว
หัวออกบ่หัวเท้าออกเอาบ่ส่วนคุยหลายดอก
เอาออกมา
อืม พาเรียบร้อยใครแน่แล้วเออ
ไข้แน่แล้ว แม่น
ใครแน่แล้ว
สู้นิ้วสู้สู้
มานอนมานอนไอ้นอนจากมือเราอยู่โรงพยาบาล
มาตอนที่ยี่สิบหก
ยี่สิบหกมือที่ล่ามือที่บ่ได้ไปทำงาน
แม่น
เออ
เออจะไปต้อง
<laughs> เอาอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าพริก
เพิ่นอยากหัวเพิ่นอยากหัว
เพิ่นเด็กหัวเพิ่นยังเจ็บท้องอยู่พี่น้องเพิ่นพาเอา
เดี๋ยวเจ้หัวแทนดอก
พาหยัง เอฟ ซี อย่าว่าแม่หมูเพิ่นพาหยัง พาหยังแม่หมู
ผ่ามดลูกโต
พามดลูกโตพี่น้องผ่ามดลูกโตบ่ได้เป็นโรคหยังดอกพี่น้อง ผ่ามดลูกโตพี่น้อง
ผ่ามดลูกโตตัดมดลูก
เออผ่ามดลูกโตอืม พามลูกโต ท่านผู้ชมนี่แหละจังว่ามาก็เลยมาแจ้งข่าว เอฟ ซี บ่าวเฒ่าโกท่านได้บอกดอกว่าแม่หมูไปไส เออนะครับผู้เพิ่นจะเจแล้วมามื้อเช้ามารอบนึงบ่เจ
มารอบนึงแล้วเดี๋ยวพาเบาเถามา
เออโอ้สดใสนะนี่แหละ
ค่ะ ฮะ
สีปากไหมเจนี่แหละเจ
ฮะฮะ
สีสดใส
อ๋อก็จัดมาโดยเฉพาะเนาะ
เออ หมอเพิ่นว่าจะเห็นอยู่จะขึ้นแหละแม่หมู
เพิ่นว่าอยู่สี่คืน
สีขึ้นเออ
วันที่
ก็
สามสิบก็ได้ออกแล้ว
อ่าสามสิบก็ได้ออกแล้ว
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
อุ้ยคือมีหมอนอันนี้หมอนโรงพยาบาลบ่เนี่ย
บ่โรงพยาบาล
เออ
มื้อนี้นอนอีกมื้อแรง
เออ
อันนี้ของโรงพยาบาล
มื้ออีกสองคืน
เอออืม อ่ะนี่แหละท่านผู้ชมจะว่าพามาเยี่ยมแม่หมูเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ หมูขึ้นเคียง <laughs> บอกแซวแม่หมูเด้อพี่น้องเด้อนะครับอย่าไปอย่าไปซีเรียสนะเพิ่นมาพาเพิ่นเป็นมดลูกโตท่านผู้ชม
แม่หมูมาแบะ
พาแล้วก็เศร้าดอกอืม
หายวันหายคืน
ก็จะแม่แม่หมูเพิ่นก็จะพักรักษาตัวก็โอ้ ก็
อาทิตย์
ก็จนว่าเพิ่นไข้แน่พุ่นน่ะพี่น้องเพิ่น
แล้วแต่สะดวก
แล้วแต่เพิ่นไหวนะเพิ่นไหวเพิ่นก็จังจะได้ไปทำงาน
ค่ะ
นะเพิ่นบ่ไหวก็ให้เพิ่นรักษาตัวก่อนนะพี่น้องเด้อก็จะแจ้งข่าวให้ เอฟ ซี เพราะว่าเดี๋ยว เอฟ ซี จะถาม ว่าแม่หมูไปไสคือบ่เห็นลงคลิป
ค่ะ ค่ะ
อ่า อ่าเพิ่นเข้าโรงพยาบาลพี่น้อง มาคนเฮา อ่าเจ็บไข้ได้ป่วยอืม อืม ย่างแน่บ่ล่ะแม่หมู
ย่างได้
เออย่างได้
ย่างได้
บางนึงหนาวว่าสั่น
เออ
บางนึงหนาว
หนาว
คนไกลเคียง
ไข้
เจ็บแผลบ่
เจ็บเจ็บอยู่ตอนก็อันนี้อยู่มันก็ตวดตวดตวดน่ะ
เจ็บยุนบ่ อืม ตวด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 ยุนบ่เบ้ยเออสัตว์เออ
ตรวจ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 
จะล้อหัวมัน
ยายยายอย่าหัวอย่าหัวเอาเอาเอาอย่าหัวพี่น้องเออเออเจจะพาเพิ่นหัวเจก็ได้
หัวเว้ย
เออเมลี่เป็นผู้เฝ้าบ่เมลี่
ค่ะ
อืมเมลี่เพิ่นนอนเฝ้า
ถามเมลี่ด้วยน่ะ
ฟันบ่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นจะถามเพิ่นอยู่
วูเจเราไปกึ่งตาใส่
เออเจจะไปกึ่งตาใส่เพิ่นขนาดนั้น
ไปเดี๋ยว
อืม จังได
นะให้เบ้าเท่าถามอ่านมาดู
นอนเฝ้านอนเฝ้าคนป่วย ฝันอยู่บ่เมลี่
ฝันเนี่ย
อืม
อุ้ย
บอกให้ฟังตั้งแต่
เออ
เอาแม่ออกมันมาสว่างสวยอืม
ยังก็ไม่หมูเพิ่นบอกให้ฟังแต่บอกให้ฟังแต่ตอนไหนก็
บอกให้ฟังตั้งแต่หูเมียขึ้นว่าอุ้ยฝันเพิ่นว่า
อืม เออ
เพิ่นฝันว่าเพิ่นถึงรางวัลที่ห้าว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้ฝันถูกรางวัล
ป่ามัน
ฟัน
ที่หา
ได้เพิ่นว่า
ไหนมันฟันได้ไหนเอา
บ่เมลี่
ฝันว่าข้อยถูกรางวัลที่ห้า
อืม
เออ
ก็เลย อั่น ตรวจรางวัล
เออ
เออ
ตรวจรางวัลก็ถืกกับเอื้อยผู้ละใบ
อืมถูกกระเบียบ
อืม แต่ก็แม่หมู
กับ
งวดไหนงวดนี่บ่
งวดนี้ล่ะกับนาง
งวดหนึ่งกันยายน
อืม
อืม
ข้อยเลยว่ามา มายาย ยายข้อยสิตรวจลอตเตอรี่ให้ว่าซั้น
อืม
ข้อยเลยถูกรางวัลที่ห้าว่าซั้น ข้อยก็เลย
อืม
เออ
ข้อยเลยตรวจ
จ้า
อืม
ตรวจแล้วข้อยเลยจำได้แต่ท้ายมัน
ไว้
อืม
ตัวใดล่ะ
อันท้ายมันนั่นหกแปดห้า อุ๊ยยายว่าซั้น
เอา
เจ้าเลยถูกรางวัลที่ห้านำกันกับข้อยเนาะยายว่าซั้นว่า
เอา คือเป็นตัวเก่าของงวดที่แล้วหกแปดห้าตีมิลี่
แม่น
เอาพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้เด้ออ่า
งวดก้อนแปดหกห้า
แม่น
อันงวดนี้มันแปดห้าหก
อืม
อันหกแปดห้า
งวดที่แล้วแปดหกห้า
หกแปดห้า เออ
อันนี้เพิ่นฝันเพิ่นจำเพิ่นถูกรางวัลที่ห้าเพิ่นจำได้แต่สามตัวท้ายคือ
อันหกแปด
หก
หก
ห้า
แปดห้า
แปดห้าเอาพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้
มันขึ้นมันบอก
มันขึ้นลุกขึ้นมา
แอบ
อั่น ได้ยินเสี ยงแม่หมูข่อยลุกขึ้นมา
อืม
ข่อยฝันนั่นข่อยตรวจรางวัลอยู่นั่นข่อยตรวจรางวัล
อืม อืม
ในฝัน
ข่อยฝันเออได้ฝันข่อยตรวจรางวัลอยู่ข่อยได้ยินเสียงแม่หมูข่อยสะเดิดขึ้นมาลุกขึ้นมาแจ้งจังปาง
อืม อืมอืม
เอาข่อยฝันข่อย
ผู้ฝันดีใจแห้ง
อืม
เออข่อยว่าอุ้ยแม่หมูข่อยละฝันว่าซั่น
อืม อืม
อืม
ฝันได้
อืมอย่าอย่าหัวเป็นหมูอย่ายันเจ็บเจ็บแผลพี่น้อง
เฝ้าเฝ้าบอกว่าโอ้ยฝันฝัน
เออเออ
โอ้เดี๋ยว
อืม
อืม
ฝันฝันเพิ่นว่า
เออ
วี
ว่าว่าจะมาแตะมือว่านเพิ่นละแม่หมู
ฝนตกแห้ง
กับแม่ฝนแห้งกับทั้งเจไอ้ทั้งเจว่า
ฝนแห้ง
เพิ่นเพิ่นจะพาสี่โมงเออก็เจพอดีฝนก็แห้งมือว่านนี่แม่ลี่
พาบ่ายสอง
แม่น
พาบ่ายสองบ่
แม่น
ที่จริงบ่าวเฒ่าว่าจะมาแตะมือว่านพุ่นละกับเจอืมว่าเจไปเข้าไปเจก็แล้วโอ้เพิ่นเพิ่นพาเพิ่นจะเจ็บแผล
ค่ะ แล้วบ่หูเมียเด้นี่เพิ่นว่าหูเมียสามสี่ทุ่มพุ่นบ่
ซุ อืม
บ่อันสี่โมงครึ่งแล้วก็ตีงอกแงกงอกแงกอยู่นี่ล่ะออกมาออกมาแล้วตีงอกแงก
ก็เลย เอาเอาบอก กดเปิดแอร์จักหน่อยเจเออเพราะว่าอากาศมันเริ่มแล้วยามมันเย็นแล้วก็จังปิด
เปิดแอร์จักหน่อย เออให้ไหม
เออมันเย็นแล้วก็จังปิด พี่น้องห้องใหญ่ตัวละเนาะอืมใครอยู่ อืม เศร้าละละบาทเนี่ยเออ พักผ่อนให้เต็มที่พุ่นละแม่หมูหาย
ใช่
เมื่อไหร่เมื่อไหร่หายก็จังเออจังไปถ่ายคลิปพี่น้องก็จะบ่เห็นแม่หมู
เห็นแต่บ้าวเฒ่า
เออหลายมือเนี่ยก็จะหลายอยู่แล้วพี่น้องเพิ่นหายพุ่นละอาทิตย์กว่า
อาทิตย์พุ่นแล้ว อาทิตย์กว่าพุ่นแล้ว
ให้เศร้าจังไปเพราะว่าขันไปนั่งรถมันมันก็
มันยอด
บาดนี้ทางไปแต่ละหมองมันทันเป็นหลุมเป็นบ่อนะเมลี่มันมันใจแผลมันจะอักเสบ
แต่เจ๊คิดว่าแม่หมูอายุยังหน่อยอยู่เพิ่นก็สิเศร้าไว
อืม เออ หายไวอยู่เนาะเออ ไว้พุ่นละจังไปพี่น้องช่วงนี้เกิดแจ้ง เอฟ ซี ว่าบ่เห็นแม่หมูลงคลิปแน่แต่ว่าถ้าเพิ่นไข้แน่อยู่บ้านยามมื้อแลงเพิ่นก็จะมาถ่ายอยู่ดอกพี่น้อง
แม่น
เออให้เพิ่นไข้แน่ก่อนยามมื้อแลงเพิ่นอยู่บ้านอืม
คอยเพราะว่า เพิ่นต้องให้ย่างให้หยังนี่เพิ่นจั่งแข็งแรงไวบ่เป็นหยังเฮาถ่ายคลิปยามมื้อแลงก็ได้
เออต้องให้ย่าง อืม เออนั่นล่ะเพิ่นไอ้แข็งแรงไว้อยู่ดอกแม่หมู
อืม
แม่นแล้วก็ย่างย่อยๆๆ
เออ
อืม
<laughs> เอาแต่เพิ่นมาพาเพิ่นยังมาแบบเงียบๆเนาะพี่น้อง
เออแม่น
อ่า ท่านผู้ชม
บ่าวเฒ่ากับเจ๊จนงง
พี่น้องจังไหนไอ้ไอ้ส่งข้อความไปบอกบ่าวเฒ่าว่าอ่าลุง รายงานฮอดสิ้นเดือนได้ว่าซั่น
ฮือ
แต่ว่าฮู้แล้วก็เลยว่าเอเอแม่หมูอยู่โรงพยาบาลใดซะดอกฮู้อยู่ว่าเพิ่นมามาโรงพยาบาลพี่น้องเพราะเพิ่นได้เกริ่นไว้อยู่
ค่ะ เกินไว้
อืมเพิ่นเกริ่นไว้อยู่ว่าเพิ่นจะมาพาอืมแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะมาพานะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นบอกอยู่ว่าเพิ่นจะได้มาพา
ค่ะ
ก็เลยว่าเอาพาแล้วก็แล้วตัวจะเป็นหยังเนาะอืม
แม่นพาแล้วก็แล้ว
เขาตัดสินใจพาแล้วก็แล้ว
ทุกอย่างมีทางออก
แม่นนะครับคุณหมอเขาให้เขาพาเขาก็พา
เอา
พาแล้วก็รักไอ้ฝึกพักฟื้น
มาพากับพาข่อยมารับรับรอรอ
เออ
บุยบุยเห็นบ่
เออเออ
ลับๆล่อๆบ่เฒ่า
รับเราหล่ออืม
บางใดละเฒ่า
อันนั่นนี่นี่ไปไปไปเพิ่นว่า
อืม
บ่ได้ตั้งตัวเลขาก็เลยแอดมินบ่ได้ตั้งตัว
ว้าย แต่แต่ว่าเก็บเสื้อผ้าไว้แล้วแต่ว่าไปเอารถมาไปไปว่าซั่น
อืม อืม
ปานไปรี่
ย้านคนเห็นอืม
อืม
เราเป็นคนจั่งซั้นล่ะยายนี่
เอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้นะครับเมลี่
ค่ะ
เมลี่ก็มานอนได้สองสามคืนเลยเห็นบ่
มาตามพร้อมแม่นั่นล่ะ
ฝันฝันคือฝันเมื่อคืนเห็นบ่
ฝันเมื่อคืนนี้
ฝันอยู่โรงพยาบาลนี่เลย
ฝันอยู่โรงพยาบาลเลย
อืม
โอ้พี่น้องหกแปดห้า
แม่น
ปาด
งามเนาะ
งามตรงกับเบาเท่าอยู่ที่แปดห้าอืมพี่น้องเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ได้พี่น้องเด้ออืม
แม่นแม่นแม่น
แล้วก็คนผู้ป่วยบ่ฝันบ่ผู้ป่วย นอนอยู่หลายขึ้นเอานี่ดีเด้อแม่หมูเด้อ เออ
เอาดีๆเด้อ
เจ้าที่เจ้าทางนี่แหละขอเพิ่นเนี่ย ลูกหลานลูกหลานเออลูกหลานมา
ดื้อให้อยู่แม่นบ่
นอนรักษาตัวนี่อ่ะอย่าอย่าเจ้าหัวเออมันจะเจ็บแผล
มันก็อดหัวบ่ได้เนาะ
อืม
เฮ็ดจังซี่ไว้หมูหัวแบบ
เอออืมอืม
แม่นแล้วหมู่เจ้าพาหัวเนาะ
เออ
เจ้าก็เฮ็ดจัง
เว้าเพิ่นหยังขึ้นก็มีแต่หัวมีแต่หัวเนาะไผจะอดได้
อืมเอากินข้าวกินหยังได้หรอบ่
รอนี่
เพิ่น
ฮะ
รออยู่
ให้กินอาหารเหลว
มื้อแลงนี่ล่ะ
รอมื้อแลงนี่
มื้อแรงบ่อ๋ออ๋ออ๋อเอา
สี่โมง
หิวข้าวก็หิว
บ่อดอดอดเอาซะก่อนให้มันซอฟซะก่อนแม่หมูให้มันซอฟลงอีกก่อน
กะยาหัวมันมันสอบ โอ้ยก็มันสอบพอดีล่ะ
เออ เออ เอานี่เด้อนะครับผู้อยู่ทั้งใกล้ก็ได้แฟนเพิ่นก็ได้ทั้งอยู่เมืองนอกสามีเพิ่นก็ได้เพิ่นก็จะเห็นคลิปอยู่นะทั้งลูกชายก็จะเห็นแม่ดอกไข่แน่ละละยิ้มละปัก
สอบ
โทรมาบัดขึ้น
กับไอ้กับนางงัดอืมยิ้มละละ สามีกับลูกชายเพิ่นอยู่เมืองนอกก็จะเห็นเอาหน้าตาสดใสแล้วเนาะ
แม่นอยู่
เออหน้าตาสดใสละอืม หายตัวบัดนะ
ใช่แล้วล่ะ
เออเราหังคิดหลายท่านผู้ชมแม่หมูนะ
แม่หมูคิดหลายจน
เราหังคิดหลายแล้วพา
น้ำหนักเราลด
จนน้ำหนักแล้วลดผู้ใดก็ว่าแล้วจอยลง อืมแล้วสอบ
ย้อนคนหักเลยเลยรีบติ
ว่าเป็นบุหรี่นะ
เออ เอานะพี่น้องนะเมื่อนี้กับผ้ามาเยี่ยมแม่หมูและท่านผู้ชมนะครับผม <coughs> พามาเบิงนะครับผมเพิ่นมาพาพี่น้องผ่าตัดนะครับมดลูกโตเหมือนบ่แม่หมู
เออ
เอ่อพาด่วนเด้อพี่น้องเด้อก็บ่ถึงว่าพาด่วนดอกเพิ่นก็มาตรวจกับหมอตะโดนแล้ว
เรื่องอยู่
นะครับก็เพิ่นก็จังว่าได้เอ่อได้มือมาพา เอ่อนะครับเอาจังพอกันคลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยวเบาเฒ่าเอาลืมเขียนให้ตัวละ
เออแม่น
นะครับแม่ลีฝันที่โรงพยาบาลนะครับหกแปดห้าเพิ่นฝันว่าเพิ่นถูกรางวัลที่ห้า สองใบแบ่งกับพี่สาวมาเมลี่เอาเดี๋ยวเบาเฒ่าเขียนให้ก่อน อ้าวท่านผู้ชมนะครับแม่ลีพี่น้องเพิ่นมาเฝ้าเฝ้าแม่หมูอยู่โรงพยาบาลนี่แหละครับผมมานอนหลายคืนแล้ว นะเพิ่นฝันเมื่อคืนนะครับ ฝันที่โรงพยาบาลนะครับฝันมาถูกรางวัลที่ห้าได้พี่น้องเด้อนะครับหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเป็นแนวทางนะครับหามักหาชอบได้ท่านผู้ชมจำไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เพิ่นฝันว่าถูกรางวัลที่ห้าเพิ่นจำได้แต่เลขท้ายสามตัวหกแปดห้า นะครับบ่าวเฒ่ากระตัดให้หกแปด หกห้า แปดห้ากลับตัวไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับบ่มักกระเบิงไว้ซื่อๆนี่แหละพี่น้อง นะครับหาเป็นจังบุญห้าอยู่นี่เพิ่นให้โชคเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นให้โชคเนาะเมลี่เนาะ
ค่ะ
เออ เอานะครับท่านผู้ชมนี่แหละพามาเยี่ยมแม่หมู นี่ครับท่านผู้ชมมื้อนี้หมูก็ขึ้นเคียง
หมูมาแบะ
เออ แบะพาเรียบร้อยแล้ว
ไปแล้ว
แซวแม่หมูเด้อพี่น้องเด้อ นะครับก็จังว่าแจ้งให้ เอฟ ซี นะครับพ่อเพิ่นบ่เห็นก็จะหลายมือแน่ก็ซัวจะเพิ่นจะพักฟื้นเพิ่นหายพุ่นละนับจังจะพอถ้าคันเพิ่นหายดีย่ำแรงพุ่นละเพิ่นจะไปถ่ายคลิปน้ำอยู่เออแต่ว่าช่วงนี้ก็จะอีกหลายมืออยู่
ค่ะ
เออนี่แหละสภาพเนาะพี่น้องเนาะพาละก็จะเศร้าละช่วงเศร้านะครับท่านผู้ชมเอาพอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อที่เพิ่นถามมานะครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาแม่หมูเพิ่นลืมบอกตัวละนะครับเพิ่นอยู่โรงพยาบาลสว่างพี่น้องอำเภอสว่างแดนดินนะครับจังหวัดสกลนครเอาพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ